5 เหตุผลทำไมต้องซื้อ Oppo Reno 11 5G 1. หน้าจอใหญ่ 6.7 นิ้ว ภาพสวยคมชัดระดับ Full HD Plus รับชมความบันเทิงได้อย่างเต็มตา 2. CPU Dimensity 7050 เร็ว แรง ไม่กระตุก จะเกมไหน ๆ ก็เล่นได้อย่างต่อเนื่อง 3. กล้องสวยคมชัด กล้องหลังมีถึง 3 เลน แถมกล้องหน้ามีโหมด Portrait แล้วนะ 4. สเปคของเครื่องบอกเลยว่าแรงมากๆ แรม 12 ความจุ 256 GB จุกันไปเลยเยอะๆ จ้า เป็น Android เวอร์ชัน14 นะ และ 5. รองรับการชาร์จไว 67 วัตต์ แบตน้อยก็ไม่หวั่น ชาร์จไวภายใน 5 นาที แต่ความจุแบตก็อึดมากๆ ได้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว เครื่องนี้ขอบอกประกันศูนย์เหลือๆ 1 ปีเต็ม อุปกรณ์ยังไม่ได้แกะใช้งาน เรียกได้ว่าเครื่องนี้ไม่ได้แกะใช้งานเลย มือถือดีๆ
Wow.
สเปคแรงๆ สภาพสวยกริบแบบนี้ พลาดไม่ได้แล้วค่ะ มาเลยที่ลำพูนไอที เราขายเพียง 12,900 บาท